ปิดปิดดูปืนดูปืนช่วยขอไฟหน่อยกลางไฟ18คนอ่ะมึงพูดกันหน่อยอีเหี้ยกันได้เหรอ
พี่ใจเย็น
ดูเพื่อนดูเพื่อน
โอ้เจ็บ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 
กลับไปหาเพื่อน
เอาเพื่อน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 
กลับไปหาเพื่อน
เอาเพื่อนเอาเพื่อนมาเพื่อนเอาเพื่อนชุบชุบชุบ
เดี๋ยวอย่าเดี๋ยวอย่าลงตรงนี้
ชุบอยู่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 ชุบชุบเอ็กอยู่ชุบเอ็กอยู่ ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่เล่นเลยเล่นเลย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยผม
ชุบแล้ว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 เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
บอกด้วยระวังหลังเข้า
เอาเรื่องมาเราอย่างเดียวตัวบ้านเรา
หาเพื่อนหน่อยฟาเลซี่หาเพื่อนหน่อย
หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
ฟาเลซี่
ตายตายออกไหน
ออกทางเข้าเมือง
ปั๊มทางเข้าเมือง
ถือเล่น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 
เอาศพเพื่อนออกนะเขาศพเพื่อนออก
ไปแล้วจู้
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ขอเล่นเองได้ไหมเล่นเองได้ไหม
ใครอ่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้
เฮลไอ้นี่เฮล
ขึ้นมา
ไอ้นี่เฮล
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยยิงกูทำไม
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
มาหน้าคุกหน่อยกุมหน่อยอะบูกุมต้องเสียงกูหน่อย เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนขึ้นหน่อยเพื่อนขึ้นหน่อยเพื่อนขึ้นหน่อยบูเพื่อนขึ้น
เย็น
เหมือนไม่ออกนะ
เย็นดีเฮีย
ตื่นแล้วใช่ปะ
สโมกบอกเพื่อนเดียวไหนออกทางเดียวอย่าไป
มา
เสียเปรียบ
ออกทางร้านได้ป่ะเอาบูออกทางร้านได้ไหมออกทางร้านออกทาง